มีเรื่องสะเทือนใจคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ด้วยคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งนะที่ไปตบหัวแล้วก็ทุบหลังเด็กป.2 และป.3 เท่านั้นนะครับให้คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะ
อืม
ตบเข้าไปนะ โทษฐานที่ว่าเด็กเนี่ยไม่ยอมเอาจอบเอาเสียมมาปลูกต้นไม้ที่โรงเรียนตามคำสั่งล่าสุดมีคำสั่งย้ายผอ.คนนี้ชั่วคราวแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับจะเห็นว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเดินไปแบบนี้แล้วก็ใช้มือเนี่ยตีไปที่หลังตีไปที่หัวของเด็กนักเรียนป.2 ป.3 เท่านั้นนะครับอายุยังไม่ถึง10 ขวบเลย
เด็กตัวโยนเลยนะคะแล้วหลังจากที่ถูกทุบไปที่หลังเนี่ยแบบเนี้ย
ครับ เนี่ย เซ
คุณผู้ชมน้องก็ต้องมายืนที่เดิมเหมือนเดิมอะค่ะ
นี่ ครับ เด็กเนี่ยอายุแค่9 ปี 8 ปีเท่านั้นนะแล้วโดนแบบนี้ไป4
อืม
คน แทบจะล้มทั้งยืนนะบางคนอ่ะอย่างที่คุณเว้นไฟบอกสาเหตุเพราะว่าเด็กเนี่ยไม่ยอมทำตามคำสั่งผอ.ไม่ยอมเอาจอบเอาเสียมมาปลูกต้นไม้
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าอาคารเรียนนะครับช่วงเช้าของวันที่31 พฤษภาคมที่ผ่านมา สอบถามผู้ปกครองเนี่ยเล่าว่าหลานชายถูกผอ.เอามือทุบหลังจนเจ็บเลยแล้วต่อมาทราบจากผู้ปกครองคนอื่นว่ามีเด็กหลายคนที่โดนแบบเดียวกันยอมรับว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะเพราะว่าหลานเองก็ดื้อแต่พอหลานบอกว่าถูกตีเพราะว่าลืมเอาจอบไปก็รู้สึกโกรธอยู่ในใจประกอบกับพอไปคุยกับผู้ปกครองคนอื่นๆก็เลยตัดสินใจรวมตัวกันไปร้องที่เขตตอนแรกทางเขตก็รับปากว่าจะดำเนินการให้แต่เรื่องก็เงียบนะครับตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นผลกระทบเลยก็คือเด็กที่เจอกับเหตุการณ์เด็กที่ถูกตบถูกตีวันนั้น ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนครูตีอีก ก็เลยตัดสินใจเดินหน้าร้องเรียนต่อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ให้มีคำสั่งย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนออกจากพื้นที่เนื่องจากรับไม่ได้นะครับกับพฤติกรรมที่ใช้ความรุนแรงกับเด็กนักเรียนแบบนี้ ไม่ต้องการให้ผอ.คนนี้ปฏิบัติหน้าที่อีกเพราะมองว่าขาดคุณสมบัติที่ดีไม่ได้รักเด็กขาดความอดทนและการทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนก็เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ผู้ปกครองเขาโกรธกันแค่ไหนไปฟังครับ
เหตุว่าทำไมหนูลืมเอาจอบไปแล้วทีนี้ เขาก็เลยบอกว่าครูตี ที่มองก็ตัวเองไม่เอาไป ก็โดนตีตอนแรกก็ไม่คิดอะไรใช่ไหม พอมาสัก 2-3 ชั่วโมงแม่หนูปวดหลัง ปวดตรงเนี้ยที่ครูตีอ่ะถามว่าครูเอาอะไรตี ครูเอามือทุบหนู เราก็เอ้าถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกแล้วล่ะ
ล่าสุดมีคำสั่งให้ผู้อำนวยการโรงเรียนไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 30 มิถุนายน จากนั้น 2 ถึง 29 กรกฎาคม ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ติดตาม 10 นโยบายเร่งด่วนของสพฐ.ที่โรงเรียนอนุบาลบึง 3,000 โดยไม่ขาดจากตำแหน่งเดิมนะครับก็เป็นการย้ายชั่วคราวไปก่อน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็มีรายงานว่า
อืม
มีคำชี้แจงออกมาพยายามจะอ้างว่าคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ก็มีคำถามเหมือนกันว่าเกิดขึ้นนานแล้วแล้วยังไงทำไมเวลาผ่านไปแล้วผอ.มีวุฒิภาวะมากขึ้นเหรอหรือยังไงนะยังไงสิ่งที่ทำไปแล้วมันก็ผิดไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ หลายคนก็ตั้งคำถาม ค่ะก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเด็กกระทำความผิดหรือว่าอาจจะผิดไปจากกฎระเบียบเนี่ยน่าจะมีวิธีการลงโทษแบบอื่นดีกว่าไหม
ป.2 ป.3 เองอะ
โอ้น้องยังเล็กอยู่เลยนะคะ